เอาแล้วถ่านบ่ติด
อืม
ถ่านบ่ติดก็สินึ่งได้อีบ่
ยังสิเหลือ
ของถ่านมันเบิดเลย
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อาหารแลงเกิด ก้อยไข่มดแดง สุปหน่อไม้ หมกปลา นางจักจั่น อันนั้นโตมัน โตจักจั่นอันนี้นางมามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องผู้มาแล้วพอ
สบายดีพี่น้อง
เฮ้อ
บ่ได้กินแล้วเนาะไก่
ถ้ากิน เออ
มาพวกหน้าแม่ชูนพวก
ในหน้าพระในพวกนี้เนาะ
อืม
ไปนั่งดีๆลูก ในหน้าไปทำมากนี่เลย
บ่
ในหน้าไปทำมากท่านได้ป่งบ่
แม่ใหญ่โปนะท่านพระอีหุ่มปงนะมาส่งให้แม่เฒ่ากินนี่เด้อ
บอกใคร
บอกกูก็แม่บักเทนมื้อ
<laughs> เจ้าปฏิบัติว่าอีหุ่มอยู่ไส
ได้เลย เอามาส่งให้กันกินแหน่เฮ้ยพระอีหุ่ม
<laughs> มือนะบ้าว่าขอมาแต่บรรณาการ มันหึนหึนบ่แซ่บ
กันน่ะอยากกินผักอีหุ่มกันน่ะ
มาพี่น้องมา บ่อะไรยายห่าง
บายดีครับเบิ่งนะเฮ้ย
ปลากระโดนกินกับลาบบกเข้า ขอมันเลย
ขึ้นมาแล้วบ่เนาะผู้ให้สุกหน่อไม้นี่
พอ เช่นเลยแบบพักกระโดด
ไปในห้อยปังบ่ เราไปในห้อยปังเราไปจ้ะ
เอาฟัง ไปสู่ทางคืน
คือซื้อแพร่ข้างในค่ะ
มันมาถึงมาแหวกแผ่บุญ เงินภายในบ้าน
ต้องนำใหม่นะเฮ้ย
บ้านบ่เป็น
อะ จุบน้ำใหม่ไม่ใหญ่มั้งกะ ปั้นขวานั่งจักจั่นก็รู้
โอ้ยเจ็บแหละเนาะ ขึ้นมาละ จะแค่ตู้เย็นไปกินได้ไหมเฮ้ย กล้วยปีกนี่นะยังไม่นี่ มาตกนะฮะจะไพ่ไว้
มันโนลงไปเอาพักมัน
ก็ปลาพังยังกับปลาดำผักแพรวบ่
เอาพัก
ตักแป้งมาใส่แกงมาไหมนะ
ผักแป้น
พอนี่พักเป็ดมันใส่แกงน้ำใหม่มั้ง
ว่าเฮาบ่ฮู้ให้หมอว่า
อันแม่ใหญ่เฮาน่ะ แม่ใหญ่เฮาน่ะบ่แม่นจุบหน่อไม้แม่ใหญ่เฮาน่ะอู้เอา
อูก็อูโน่ของเมื่อวานเนี่ย
อันใช่เผื่อจะป้าพักแป้นได้นั่นก็ จะนำมาถามอีกเลย
เอามาลงไปมันก็กะกะกะมันก็ลืมนะ
ตอนนี้เท่าไหร่วะ เคยสิกินอยู่ เออ บางอ่อนสิมา อืมยังบ่กิน หนูสิกินอยู่กิน มันเท่าไหร่ไปเอาสปอนเซอร์มาให้ สั่งสั่งเพื่อเลยเฮาน่ะบ่กินเด้อน่ะยกเลิกเด้อ กูนี่แหละโทรไปอีกโทรไปหาบางอ่อนโอ้ยบ่ทันแล้วเนาะเอ้ยเอาไปคืนมาเดี๋ยวนี้ เธอเปิดสี่สิบ
มันจะนอนนอกนอนในไก่ไหม นอนนอกนอนใน นอนในบ่ ฮะ
ลมบ่พัดมันมาหมองนอน
กับบริพัตร
มันกางมุ้งนั้นมันมีหอดลมนะเออ อันนั้นห่มผ้าให้มันนะฮะเปิดเบิ่งน่ะเหือแตก
อยู่ทางบัง ดึงนังลมบ่เป่า ถ้ามาหิวทุ่งยัง ทุ่งพอกินน้อยก็พอขอน้อย มีงมนะคะแล้ว
มาไม่พอไปซิกหมอนะมะ ละ อะไร
มันบ่ได้หึ่นได้ไปหึ่นคน
ผมเขาเอาเบิดนะ
อืมจนกระหึ่งค่ะ
ให้ทานเล็บมือฮะ
แค่เพจบุญมื้อนะครับ ก็ลืมทำบักอุด เอาเลยเอาเลย
มานั่งอยู่ลูก
อีกห้านาทีก็พอกินแล้ว เอายาเด้อ
อาจจะกินเหมือนกัน
โอ้ย มันบ่อยากเลยจะเอามา บอกงอน
ก็แมนรู้มันอิ่มนะฮะ
มันหากิน
ไอ้ยังมันจังหันไป
ก็จะประกาศแล้ว
มันจักแล้วคือเหมือนสมอย อ๋อเขาจะวิทย์มานี่ มันจะเจ้าวิทย์แต่สีเฮ้าเหรอวะ
อืมก็มา ก่อนนี้โอ้ย เขาบอกว่าไม่เป็นเฮ้ย เดี๋ยวจังมกค่อยมกปลา ไว้เมื่อจังหันมกหนึ่งนะเด้อ โอ้ยพอบ้านประกาศนั่นก็บ่เมื่อแล้วว่าเฉยๆอยู่
ล่ะเอ้ยมาเปิดใกล้โทรศัพท์อีแม่แล้วก็ย่องย่อง
เอาหน้าแม่แม่นะกวดนะฮะ ฮะ
มันใหญ่ไส้ได้ยินอยุ
เฮ้ยกวดน้ำตั้งอยู่นะ
เอาน้ำมาให้แม่ดำหน่อยลูก
ป้าป้า
เสียแห้งเด้เนาะ
ตั้งเอาเด้อแทนเลย
เสียแห้งเขาต้มมาม่าให้กินได้เนาะ
อยากมื่นจ้า
เอา
อย่าคืนลูกมันกิน
มันฮักเลยตัวนั้นนะ
ไปเอาน้ำมาให้แม่ดำกินแนวไว้แม่ดำสิต้มมาม่าสุกินนี่ลูกเอ้ย ไปไว้ก็นู่
จ้างก็บ่ตกมือเนาะ
มึงให้แม่ดำมึงมากินซีนเองลูก
เดี๋ยวมัน
ส่วนตัวบนใหญ่ยันพระเจ้าเผา
เอาห่วยเผาก็จะทงแล้วเฮ้ย
ผมว่าซื้อมันผักกลมเหมือนกัน
อืม
สี่พัน
ก็บอกว่ากินงัวเผาไปได้เด้อแม่เฒ่า
ครับ เอาหัวทุกน้อย ไปขางจ้า แล้วเอาคนเดียวเอา มีหวังคือว่า ในข้าวมือเฮ็ดวัดว่าจะขางัวถักกลม
ไปเอาน้ำมาให้แม่ใหญ่ หามา น้ำนะลูก มาไว้ลูกหละ คนเก่งมาไว้ นายอีแม่สิรับตา
โอ้ยมักจะได้เด้อมานี่จ้างเจ้าจะบ่ได้ไปขึ้น เจ้าสิได้เบิ่งอยู่เฮือนนี่
มักจะได้เด้อมาบัดจะขอเงินแม่ดำได้น่ะ มาไหมลูก
เห็นไหม
มาไว้ แล้ว มื่นบ่ได้กินต้มมาม่า อีหยังกินนี่อู้คันเด้
ฮะ มามาไม่พอไปเอาหนึ่งพันเลย มันบ่สู้เลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันบ่สู้เลยไปลงแบบของเขา เบิ่งแน่นะโอ้ย
ใส่ก็บ่ได้
บอกบอกบอกแล้ว
มาไหม ลุก
พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายด
จะเรียนมาแต่แซ่บ่บ่บ่
ี